ต้มน้ำชงกาแฟ
ธรรมชาติครับใบเตย อยู่กรุงเทพไม่ได้ไม่เคยได้ก่อไฟอย่างนี้ใช้แต่พวกกระติกไฟฟ้าหม้อหุงข้าวไฟฟ้าแต่อยู่นี่ผมใช้เตานี่หุงข้าวต้มกาแฟครับผม
ดีใจยิ้ม
ครับครับผมทำเองครับผม ตากผ้าทำเสบียงครับใส่ไข่ ที่เหลืออยู่เพราะว่าจะตำส้มตำด้วย
งั้น
ผมว่า อยู่แค่นี้ไม่ไม่ลำบากนะมีคนลำบากกว่าเราเยอะครับเรามีที่มีสวนมีอะไรเนี่ยผมว่า ดีแล้วครับเป็นความโชคดีแล้วแล้วก็มี พวกอาหารการกินการนอนอะไร อยู่ไหนมันก็ ทำได้หมดครับมันอยู่ที่ใจเราด้วย สิบสี่วันได้อะไรเยอะครับ
อืม
คิดเกี่ยวกับ เออเรามองดูที่เราว่าเราต้องทำอะไรสวนเราที่เราไม่เยอะ
อืม
เราควรจะทำอะไรเพิ่มอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ
หรือบ่อด้วย <laughs> ทำบ่อปลาด้วยครับแล้วก็ รดน้ำสวนทุเรียน
อืม
ครับรดรดน้ำสวนทุเรียนช่วงฝนไม่ตกนะ
เป็นไงครับแม่ เป็นไงบ้างครับ
สบายดีค่ะ เพิ่งออกมาวันนี้
<laughs> ดีใจไหมได้ลูกกลับมาอยู่บ้าน
ดีใจค่ะแกจะได้มาช่วยพ่อทำสวน เพราะว่าพ่อแกทำอยู่คนเดียว
อืม
แม่ก็ไม่ได้ช่วยอะไร
ครับ เมื่อก่อนนี่ลูกอยู่กรุงเทพ
จ้ะ
แล้วได้เจอลูกบ่อยไหม
มันก็นานปีละครั้ง <laughs> พ่อทำไม่ไหวแล้ว แกเหนื่อยแล้วดีใจค่ะ
ดีใจไหม ดีใจไหมแม่ลูกจะได้กลับมาอยู่บ้าน
จ้ะ เนี่ยเพิ่งเจอหน้าลูก
กะว่า
<laughs> วันเนี้ย
จริง
ดีใจนะที่ลูกๆมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันกับพ่อแม่
อืม ครับ
ทั้งพี่ทั้งน้อง มันก็ดี จะได้ทำสวนช่วยๆกัน ก็ดีเพิ่งจะกินข้าวร่วมกันกับลูกๆนี่ก็ดีอกดีใจแล้วนะ
อืม
พ่อแม่ได้เจอลูก
อันนี้ผมทำบ่อปลาเพิ่มครับ
อืมจะบ่อปลาเพิ่ม
ครับ บ่อนู้นผมว่าจะเลี้ยงปลาดุกครับแล้วก็บ่อนี้จะเลี้ยงปลานิล
อืม
เอาตอนแรกก็คิดว่าจะเลี้ยงไว้กินเอง
อืม
ถ้าเหลือจากกินเองหรืออะไรก็ค่อยขายครับ ทำให้พ่อกับแม่เห็นก่อนว่าเออเราทำได้นะ ที่เราคุยกับแกไว้ว่า ผมกลับไปเนี่ยผมจะไม่ทำสวนอย่างเดียวนะผมจะทำอย่างอื่นด้วยครับบอก
ดีใจมากเลยที่ลูกมาไม่ติดเชื้อ โรคมาด้วยครับ ก็ดีใจครับที่ลูกมีความคิด ไม่ไม่เคยลืมที่เคยทำสวนทำในการเกษตร แต่เขาไปอยู่กรุงเทพเขาก็ทำงาน อย่างอื่น แต่ลูกกลับมาเขามาทำงานอย่างนี้พ่อก็ดีใจครับ
ตอนนี้ทุเรียนที่วางแผนไว้ขายยังไง
ผมก็มันเป็นรุ่นๆครับถ้ารุ่นอ่าถ้าเป็นไม่เยอะผมก็ส่ง ขายออนไลน์ขาย ให้เพื่อนๆ ที่รู้จักในเฟซในกลุ่มหรือที่ทำงานนะครับก็ผมขายราคาเดียวครับโลละร้อยครับคือส่งพร้อมส่งเลยไม่รับประกันให้ครับถ้าเน่าถ้าเสียเขาถ่ายรูปส่งกลับมาได้